ยิ่งกว่ากากา ก็ได้แต่ขอให้เธอไม่หลอกกันทำได้ไหมที่
มาเริ่มกันที่รองพื้นเลยนะคะ วันนี้หยิบรองพื้นคู่ใจมานะจ๊ะ เกลี่ยรองพื้นให้เนียนทั่วหน้านะคะ รวมถึงคอด้วยนะ อย่าลืมเด้อที่ขาดไม่ได้ในวันนี้นะคะ ก็คือเจ้านาง Slim Waterproof Eyebrow ที่เขียนคิ้วนั่นเอง เขามาพร้อมกับแปรงปัดขนนุ่มนะคะ สีวันนี้ที่ออมใช้เป็นเบอร์ 01 ค่ะ Espresso Brown ค่ะ ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ กันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ติดทนนานมาก love เลยค่ะ เริ่มเขียนคิ้วกันเลยค่ะ เริ่มจากหางคิ้วก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปค่ะ ปัดคิ้วนิดนึง ลุคนี้คิ้วเขาฟูมากนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเติมหัวคิ้วค่ะ ไล่ดั้งนะคะ ใช้สีจากคิ้วได้เลย เสร็จขั้นตอนแรกหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ ดูมีมิติมาก มาต่อกันที่อายแชโดว์ค่ะ จะเลือกสีส้มตุ่นๆนะคะ ไว้ที่เปลือกตา หลังจากนั้นเพิ่มไฮไลท์เข้าไปค่ะ แตะๆแบบนี้นะจ๊ะ กรีด eye นิดนึง ให้ดูเหมือนว่ามี จากนั้นใช้ที่เขียนคิ้วเจ้านางนี่แหละค่ะ เกลี่ยๆสีน้ำตาลให้มันฟุ้งนิดนึงค่ะ ดัดขนตาหนึ่งแมทจะแม่ เอาให้เลิศ เอาให้ปัง ปัดมาสคาร่าทีหนึ่งนะคะ พยายามอย่าให้ขนตามันตกนะทาลิปที่คิดว่าเปรี้ยวที่สุด ต่อด้วยกลอสเลยค่ะ เอายั่วๆ สิ่งสุดท้ายเลยขาดไม่ได้นั่นก็คือกระนั่นเอง เราใช้ที่เขียนคิ้วเจ้านางอีกแล้วนะคะ มาเติมตรงนี้ พยายามจิ้มๆนะคะ แล้วก็ใช้มือแตะๆเอา Finish look ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบก็แต่งตามได้นะคะ